เอาละก็ต้องขอกราบสวัสดีกันทุกท่านก็ด้วยนะครับผม วันนี้เราก็มาอยู่ในเกม Honkai Impact สาม Version Kiana Beta Test กันอีกรอบนึงนะครับ แต่จริงๆแล้วอ่ะมันเป็นเวอร์ชัน หกจุดสี่ เนี่ยแหละ แต่เขาใช้ชื่อว่าเป็นเวอร์ชัน Kiana Beta เนี่ยแหละ แต่วันนี้จะตั้งใจจะมาทดลอง showcase ตัวละครสองตัวให้เลยแล้วกัน ก็จะมีทั้ง Kiana แล้วก็ไรเดนเมแต่ Kiana จริงๆแล้วก็เป็น Herrscher of the Finalty นั่นแหละ แล้วก็ของไรเดนเมก็เป็น Herrscher of Origin นั่นแหละ คือหลักการนี้เราจะ showcase ทั้งรูปแบบการโจมตีแล้วก็ skill ก่อนเลยแล้วกัน จะโชว์ทีละตัวก่อนเลยแล้วกัน แต่ขอยังไม่โชว์สองตัวแล้วกัน ถ้าเกิดโชว์สองตัวเนี่ย <laughs> มันจะติดเข้า combo ไปด้วยกันนั่นแหละ อ่ะทีนี้ไปโชว์ตัวแรกก่อนเลยนั่นก็คือเคียน่าก่อนเลยแล้วกันมา อ่ะ ไหนดูดิ ท่ายืนเป็นไง มือขวาถือดาบ มือซ้ายถือปืนพกไว้ด้วย สุดยอด เฮ้ยแต่ปีกสวยนะดูดิ เอ้ยอย่างน่านอนดิเหมือนท่าเดิมเลย เอ้ยน่ารักอะ คาวาอี้ เออสวยจัง อ่ะเดี๋ยวดูดิ มาทีนี้ขอลองโชว์ showcase รูปแบบ skill การโจมตีก่อนเลยแล้วกันมา อันนี้ธรรมดา อันนี้กดค้าง อืม ตุ้งดีดนิ้วเหมือนเดิม เอ้ย อื้อหือ เห็นประตูมิติด้วย จึง ทีนี้ขออนุญาตลองใช้ท่าไม่ตายนะ เป็นไง แล้วก็ คลิก ถีบลงพื้นเอ้ยใช้ได้ดี จะบอกว่าตัวเนี้ยอลังการมากๆเลย เคียน่านี่มี skill อะไรที่พิเศษแบบดีมากๆเลยละกัน อ่าเดี๋ยวขอ ขอถ้าไม่ตายอีกรอบหนึ่งก่อนเลยละกัน ก่อนที่จะไปตัวต่อไปนั่นก็คือ Herrscher of Origin เลยละกัน โอ้โห มา ตุ้ม เฮ้ย ขอ ขอลองหลบก่อนว่ามันจะเป็นยังไงนะท่าหลบ เฮ้ย อื้อหือหล่นไป จะหลบได้ยังไง ขอหลบน้อย เออ เออ อันนี้ก็ยังเหมือนเดิม แต่จริงๆของจริงๆของเดิมเคนน่ามันจะเป็นสีม่วง แต่นี่เป็นเป็นเป็นท่า skill หลบก็เป็นสีฟ้า แต่ว่าก็ดูดีเหมือนกันนะ ต่อไปก็จะไป showcase ตัวละครที่สองเลยแล้วกันนั่นก็คือ Herrscher of Origin เลยแล้วกันนั่นก็คือไรเดนเมนี่เองอะ อ่า ครบหมด ไป showcase ไรเดนเมต่อเลยแล้วกันมา Herrscher of Origin มามาดูโมเดลตัวก่อนเลยละกันนะ มีดาบสามเล่มสี่เล่มอยู่ในตัวด้วย นี่ มีห่วงหลังของสายฟ้าข้างหลังด้วย ที่จริงอ่ะก็มันก็ตามในโปสเตอร์สามตัวที่อยู่ในรูปนั้นนั่นแหละมาขอลองดูซิว่าถ้าไม่ตายยังไง อันนี้คือโจมกดโจมตีปกติ แล้วก็จะมีกดค้างของมันด้วยไง ซึ่งแรงดี ขอบวกด้วย skill อาวุธไปด้วยละกันยิ่งดี จึงแรงไหมนะครับแหมสายฟ้าต่อไปดูถ้าไม่ตายหยิบดาบใส่หน้ากาก กดฟัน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  เวฟโอ้โหกรงเล็บสายฟ้า โหดจัดจัดเลย แต่ที่จริงกดถ้าไม่ตายก็ใช้ เจ็ดสิบห้า เอส พี นั่นแหละ แต่ตัวของเคนน่าใช้ร้อย แต่บนนี้ก็น่าจะเท่าเดิมนั่นแหละ ร้อยยี่สิบห้าหรือร้อยหนึ่งนั่นแหละ เดี๋ยวมาโชว์เคสอีกรอบนึงแล้วกัน ถ้าไม่ตายเนี่ยแหละ มา อีกรอบนึง มาใส่หน้ากาก ฟันลุกๆชุบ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 จริง ก็เชิงเหมือนเป็นเป็นหน้ากากเบนาเนสแหละ เฮ้ย ขอลองหลบ โอเค ก็เป็นยังไงกันบ้างครับผม วันนี้ก็ได้ ได้แค่โชว์เคสตัวละครของเมของเคน่าแล้วก็เมไปสองตัวแบบทีละตัวแล้ว แต่ว่า แต่รอบนี้ขอยังไม่จัดทีมนะเดี๋ยวค่อยไปจัดทีมตอนช่วงคลิปหน้าเนี่ยแล้วก็ไปรวมไปถึงทั้งแนะนำ ทั้งผู้เล่นสายฟรีกับสายเปย์แล้วกัน แล้วก็เรื่องทั้งงบมีงบประมาณเยอะแล้วงบงบประมาณน้อยด้วยละกันนะ ก็สำหรับวันนี้ต้องขอลาไปแล้วนะครับผม ไว้เจอกันคลิปหน้าของเวอร์ชัน Kiana Beta Test กันอีกรอบนึง ไปละ บ๊ายบาย